สัญญาณของการตื่นตัวของพระเจ้า หนึ่ง อาการปวดทางร่างกาย โดยเฉพาะคอ หลัง และหลังส่วนล่าง นี่คือผลของการเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ที่ลึกซึ้ง ซึ่งจะปลุกเมล็ดพันธุ์ของพระคริสต์ สอง รู้สึกเศร้าอย่างไม่มีเหตุผล ปล่อยวางอดีตของคุณ และมันจะทำให้เกิดความรู้สึกเศร้าโศก ความรู้สึกนี้คล้ายๆกับความรู้สึกเมื่อออกจากบ้านที่อยู่อาศัยมานานหลายปี และไปหาที่ใหม่ ทิ้งความทรงจำ พลังงาน และประสบการณ์ของบ้านหลังเก่า สาม ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล คล้ายกับข้อสอง การร้องไห้เป็นสิ่งที่ดี และทำให้มีสุขภาพดี ช่วยปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ สี่ การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในอาชีพการงานของคุณ อาการที่พบบ่อยมาก เมื่อคุณเปลี่ยนไป สิ่งต่างๆรอบตัวของคุณก็จะเปลี่ยนไปด้วย ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการหางานใหม่ หรืออาชีพที่สมบูรณ์แบบ คุณกำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลง และคุณสามารถหางานทำก่อนที่คุณจะทำงานที่คุณรัก และงานที่ทำงานสำหรับคุณ ห้า เดินออกจากความสัมพันธ์ของครอบครัว คุณมีความเชื่อมโยงกับครอบครัวทางกรรมทางชีวภาพของคุณ เมื่อคุณทิ้งวัฏจักรกรรม ความสัมพันธ์เก่าๆก็จะถูกปล่อยออกมา คุณจะรู้สึกเหมือนคุณกำลังเว้นระยะห่างจากครอบครัวของคุณ และเพื่อนๆของคุณ หลังจากนั้นสักครู่ คุณจะสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับพวกเขาหากจำเป็น ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่บนพื้นฐานของพลังงานใหม่ๆ โดยปราศจากความสัมพันธ์ทางกรรม หก การเปลี่ยนแปลงการนอนและการตื่นนอนที่ผิดปกติ ภายในตัวคุณมักจะบังคับให้คุณตื่นขึ้นมาในชั่วโมงนี้ อย่ากังวลไปเลย เจ็ด ความฝัน ความฝันที่ยิ่งใหญ่ สิ่งเหล่านี้อาจรวมถึงการฝันถึงการต่อสู้ สงคราม ฝันร้าย และสัตว์ประหลาด คุณจะเป็นอิสระจากพลังงานเก่าๆ และพลังงานในอดีตเหล่านี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ สงคราม ฝันร้าย และสัตว์ประหลาด